วิธีเปลี่ยนภาษาหน้าฟีดในแอป vk ให้เป็นภาษาไทย ขั้นตอนแรกครับให้เราเปิดแอป Play Store ขึ้นมาครับ เพื่อที่จะไปอัปเดตแอป Google Chrome ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ให้เราพิมพ์ค้นหาแอป Google Chrome ครับ จากนั้นครับให้เราดูที่ด้านข้างนะครับสำหรับของใครที่เป็นเวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่าอัปเดตให้เรากดอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ของผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็จะมีคำว่าเปิดก็ให้เรากดเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อัปเดตก็อัปเดตเสร็จแล้วก็กดเปิดแอป Google Chrome ขึ้นมา เมื่อเพื่อนๆเปิดแอป Google Chrome ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ครับให้เราให้เรากดที่จุดสามจุดด้านบนขวามือครับ จากนั้นครับให้เลือกที่การตั้งค่าสไลด์ลงมาครับ เลือกที่หัวข้อภาษาครับ ให้เพื่อนๆเช็คดูภาษาของอ่าบรรทัดบนนะครับ ภาษาปัจจุบันของอุปกรณ์ของเพื่อนๆทุกคนน่าจะเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ ของใครไม่ใช่ภาษาไทยก็เปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกที่ภาษาไทยนะครับ จากนั้นครับบรรทัดต่อมาเป็นภาษาที่ต้องการครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องการที่จะเพิ่มภาษาอะไรครับ ก็กดที่นะครับคำว่าเพิ่มภาษานะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ ตรงนี้สามารถเพิ่มภาษาได้ บรรทัดต่อมาครับ เป็นหัวข้อเสนอการส่งหน้าในภาษาอื่นๆ ไปยัง Google นะครับ เพื่อแปลภาษานะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ดูสวิตช์ว่าได้กดเปิดใช้งานหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ได้เปิดก็กดเปิดนะครับผมแบบนี้นะครับ กดเปิดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่บรรทัดนะครับหัวข้อขั้นสูงนะครับแปลภาษานี้แปลภาษาเหล่านี้โดยอัตโนมัติกดเข้ามาดูนะครับจะมีหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกนะครับ แปลเป็นภาษานี้นะครับ เราต้องการนะครับให้ Google Chrome นะครับ แปลภาษาหน้าเว็บให้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ให้เช็คดูว่าเป็นภาษาไทยหรือยังนะครับ ตรงนี้นะครับ ของใครที่ยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เรากดเลือกภาษาไทยของผมเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ เราต้องการให้ Google Chrome นะครับ แปลให้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็เลือกภาษาไทย ต่อมานะครับ บรรทัดต่อมาแปลภาษาเหล่านี้โดยอัตโนมัติครับ ตรงนี้ไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับ ผมกดย้อนออกมา ส่วนภาษานะครับ ภาษาที่ไม่ต้องการไม่ต้องเสนอการแปลภาษาเหล่านี้ ก็น่าจะเป็นภาษาของเรานะครับ คือภาษาไทยนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วครับให้เรากดย้อนกลับออกมาย้อนออกมาที่หน้าแรกของ Google แล้วให้เพื่อนๆ กดที่จุดสามจุดไข่ปลาด้านบนอีกครั้งครับ จากนั้นครับให้เพื่อนๆเลือกที่หัวข้อเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ กดติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมครับ จากนั้นเพื่อนๆจะได้หน้า Google นะครับ เป็นหน้าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ เมื่อได้หน้านี้ขึ้นมาแล้วครับ ให้เรากดที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า vk ครับ vk เสร็จแล้วให้กดค้นหาได้เลยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่นะครับลิงก์ที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ ที่มีคำว่า vk ครับตามตัวอย่างเลยครับ vk dot com นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นครับให้เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ขั้นตอนการล็อกอินเข้าสู่ระบบในแอป vk นะครับ ให้เพื่อนๆป้อนหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ด้านหน้านะครับ ให้ใส่รหัสประเทศนะครับ ใส่รหัสประเทศก็ใส่รหัสประเทศไทยนะครับ บวกหกหกนะครับ บวกหกหกตามด้วยนะครับ เบอร์โทรของเรานะครับที่ใช้สมัครเอาไว้นะครับ แต่ให้ตัดเลขศูนย์นำหน้าออกนะครับ
เมื่อกรอกเสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบ
จากนั้นครับให้เรารอรอรหัสสำหรับการยืนยันทางข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับผม หรือบางคนนะครับอาจจะมีสายโทรเข้ามานะครับ ให้เพื่อนๆดูที่เบอร์โทรที่โทรเข้ามาในเครื่องของเรานะครับ ให้นำเลขท้ายของเบอร์โทรนะครับหก หกตัวท้ายนะครับ มากรอกเข้าในช่องว่าง เมื่อกรอกเลขท้ายหกหลักเข้าไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดต่อได้เลย รอระบบสักครู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่นะครับมีสายโทรเข้ามาแล้วเพื่อนๆดูเลขท้ายหกตัวไม่ทันนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าไปดูประวัติการโทรย้อนหลังนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปรับสายนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปดูประวัติการโทรย้อนหลังนะสายที่สายล่าสุดที่เราไม่ได้รับสายนะครับ นำเลขตัวท้ายนะครับ เลขท้ายหกตัวนะครับ ของเบอร์โทรนะครับ ก็มากรอกแล้วก็ทำการ ล็อกอินนะครับ ตามขั้นตอนนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าฟีดแบบนี้นะครับ มันยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆครับ กดที่จุดสามจุดไข่ปลาด้านบนขวามือนะครับ แล้วให้แตะที่คำว่า ให้แตะที่หัวข้อแปลภาษาครับ แตะที่หัวข้อแปลภาษา จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนดูนะครับ จะเห็นว่านะครับ มีภาษาไทยนะครับ ขึ้นมาให้เรานะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เมื่อเรานะครับต้องการที่จะสร้างทางลัดนะครับ ในการ เข้าสู่หน้านี้นะครับ หน้าฟีดนะครับ หน้าแรกของฟีด ของแอป vk นะครับ ก็ให้เรากดที่จุดสามจุด จุดไข่ปลาสามจุดด้านบนขวามือเหมือนเดิมนะครับผม แล้วให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่หัวข้อเพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับ แตะที่เพิ่มลงใน เพิ่มลงในหน้าจอหลักครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งชื่อได้ตามต้องการนะครับ ใครจะตั้งชื่อว่าอย่างไรก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ผมตรงนี้ผม ไม่ไม่ตั้งนะครับ ก็เลือกที่หัวข้อเพิ่มได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการตั้งก็เมื่อตั้งเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกที่ เลือกกดที่คำว่าเพิ่มนะครับ จากนั้นก็ให้กดยืนยันนะครับ ที่คำว่าเพิ่มอีกครั้งนะครับ เสร็จแล้วครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ลองกดปุ่มโฮมออกไปดูนะครับ เมื่อกดปุ่มโฮมออกไปนะครับ เราก็จะเห็น หน้าหลักนะครับ ที่เราเพิ่มเอาไว้นะครับ ผมตรงนี้เมื่อเรากดเปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะ เจอหน้าฟีดของ แอป vk นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ เราต้องการให้เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ กดที่จุดสามจุด แล้วก็เลือกที่แปลภาษาเหมือนเดิมนะครับ
เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเปลี่ยนภาษาแอป vk
ในเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ
ครับให้เป็นภาษาไทยนะครับ
ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ